สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมก็ช่องสารคามดั้มซิ่งครับผมกับช่องเวทีซิ่งเงินด่วนครับจะฝ่าไปจะได้ดันดัก อ่ะลอง รองทางครับรองทางครับ เรียกไงแต่ว่า
ไปเบิ้งหมองใดแก่นๆที่นี่ก็ได้เอาเอียงๆเนี่ยมาใส่
เก่าเลย
มันตั้งให้เขา เขาเอาจังเอาขึ้นมันเดียว หาหลังมัน ไม่ต้องหัวด่างแล้วกัน เตี่ยมันต้องปูมาก่อน
อ่ะลองดูครับมาดูโรบครับ
ปูอีก
เฮ้ย เด็กก้าสองร้อยสี่สิบว่าจะรอดหรือจะร่วงครับ เสียโคเคียวเหนียวซับครับ อันนี้น่าจะรอดอยู่ผมว่ารอดอยู่
ลงลง
ว้าย <laughs> ไปเลยตัวไปเลย
สองสีกันมาเลย
สองซี่ครับเทอร์โบอินเตอร์ก็รวยใส่หัวครับ
เอาเครื่องแบบของไงปะ
ไปเกาหันเลย
ดูใส่ล่องเออ เฮ้ยผมตามตาม
บวมแล้วมันอมน้ำอยู่ไกลน้ำ
เออมันจะไกลนะธรรมดา มันต้องปูเกินสูงสูงเลย อ่าเนื้อ
ดีดีดีพอดีอาจจะได้จกออก
มันโจกออกขึ้นน้ำลวงเลยวะ ก็ต้องโจกออก โจกออกว่าเลยต้องปูขึ้นเลยเอาดินแกนมาปูขึ้นเลย เห็นว่าเนี่ยมันเปียกเบิ่งได้ดิบอกปูมาหอดพี่เลย เพี่ยเอาสูงสูงเลยนะ สูงสูงเลย ไม้ยาเนี่ยมองเน้นถ้ามองนี่เราสูงสูงอ่ะพอมองหันไปเนี่ยมองหันก็คือให้เขาใหญ่เลย
อืม
มองนี่มองมองทางนั้นคือได้ได้แล้วเห็นป่ะ มองนี่มันแกนแล้วเอาใส่มองทางนี่ เห็นไหมที่มันเห็นไหมที่ เข้าใจปะเห็นไหมที่ มันเกี่ยวข้องนี่
สาสิบร้อยยี่ครับ
อันนี้อันนี้มัน ไปตัวหนาเลย
สวยงามครับ
เอาดินเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยนะ ไปผมดีกันเราต้อง รู้ขอ หิวเขาแล้วมึงอ่ะเขาบอกเลยใช่ไหม ดีนะงั้น สูงเลยนะ
อืม
เอาพี่เลยนะ
ครับ เนี่ยแต่แต่ถ้าแกยางกันยกครับ คนอ้วนครับ เพื่อนอ่ะโอ้ยเป็นยังอยู่เนี่ยยางให้มันรอดยางยางให้มันรอดยางให้มันรอด แมนพี่แล้วนี่แล้วไปแต่พี่แล้ว เอาทางยางเบียร์เสียงนะพี่ ไฟขีมาห้าเนี่ย บ่ได้รอเลียนแบบครับอันนี้เป็นต้นตำรับครับ ไปเอาแบบสั้นๆครับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ